มีพื้นที่ในสวนเหลือครับ เดิมทีตั้งใจจะปลูกผลไม้ แต่ในช่วงแล้งที่ผ่านมาเนี่ยผลไม้ที่ผมปลูกเนี่ยตายไปหลายต้นเพราะว่าขาดน้ำก็เนื่องมาจากปัญหาเรื่องโควิดด้วยแหละครับ เลยไม่ได้เข้ามาในสวนเป็นเดือน ต้นไม้ก็เลยขาดน้ำก็ไม่รอดอยู่หลายต้น พอดีช่วงนี้ฝนตกผมเลยตัดสินใจเลือกเอาสะเดามาปลูก คราวนี้ได้มีการหาข้อมูลจนเจอว่ามีสะเดาอยู่พันหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นสะเดาที่มีรสชาติไม่ขมมาก สามารถกินยอดอ่อนหรือกินดอกได้เลย แถมเขาบอกว่าออกดอกปีละสามรอบ ไม่ต้องรอช้าแล้วครับ ตัดสินใจสั่งมาปลูก ผมสั่งมาปลูกเกือบ สี่สิบ ต้น สะเดานี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าสะเดามันทวายยอดแดง ผมเคยเด็ดกินใบอ่อน เทียบกับสะเดาทวายที่ผมปลูกอยู่ห้าต้น ปรากฏว่าสะเดาทวายเนี่ยมีรสชาติขมกว่าเยอะเลยสำหรับผมเองเนี่ยรสขมมากๆเนี่ยผมยอมแพ้เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะปลูกสะเดาที่มีรสชาติไม่ขมมากเอาไว้กินเองก็ลองหาข้อมูลสะเดามันทวายยอดแดงดูนะครับ ผมว่าน่าสนใจแถมปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจได้ด้วย เขาบอกว่าทนแล้งได้ดีเหมาะสำหรับสวนผมเลย แล้วยังบอกอีกว่าไม่ต้องฉีดยาอะไรมากมาย เพราะว่าไม่มีศัตรูพืชแมลงก็ไม่รบกวน ผมสั่งมาปลูกเกือบ สี่สิบ ต้น เดี๋ยวคิดว่าพอสะเดาเจริญเติบโตมากพอสามารถขยายพันธุ์ได้เนี่ยก็จะขยายพันธุ์เอาไปลงแปลงอื่นๆต่อไปอีก วันนี้ผมใช้ตัวช่วยที่จะมาช่วยขุดหลุมนะทำให้ผมได้เบาแรงแล้วก็ไม่เหนื่อยมาก ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสว่านขุดดินใช้มือ จริงๆแล้วผมสั่งตัวนี้มาเนี่ยเพื่อใช้ในการฝังเสาปูนเพื่อจะทำการล้อมลวดหนาม แต่วันนี้เนี่ยผมจะเอามาเป็นตัวช่วยในการขุดหลุม เพราะสะเดาเนี่ยปลูกง่ายขึ้นง่าย ผมได้ลองใช้ตัวนี้ขุดแล้วก็ลองปลูกดูแล้วนะปรากฏว่าสะเดาก็แตกยอดได้ดีอยู่ ไปดูกันนะครับว่ามันง่ายขนาดไหนและมันจะช่วยประหยัดแรงเราแค่ไหน เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง แบบนี้สามารถปลูกได้วันละหลายสิบต้นได้เลย ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ลองใช้ตัวนี้ช่วยในการปลูกต้นไม้ได้นะครับ โดยเฉพาะต้นสะเดา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ